ตัว
มันมาแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็
แกจะมารับทราบผ่านชงอุโมงค์
มารีวิวของเล่นที่เราจุ่มได้นะ
จะกินดู แต่ว่าผมไม่ค่อยไม่สบาย
แล้วชวนผมมาทำไม
อ้าวน้ำนี่คนละขวด
ว้าว
อาจารย์เปิดกินเองอ้าว เร็วไฟเข้าแล้ว
อืม แต่ว่าแต่ เราเราเปิดได้แรกๆของนายอ่ะนายได้ตัวไหนตัวนี้ ใช่ไหม อันนี้ไตตันได้ตัวแรกเลย
เป็นเซตเลย
เออเป็นเซต
บางตัวก็สุ่มมาบางตัวก็เป็นเซต
อันนี้เพิ่งสุ่มมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมชอบตัวเนี้ย เฮ้ยให้โชว์ไหมเมื่อกี้ไม่เห็น
แต่ผมไม่
คุณมาออกกล้องมั่งดิ
ผมขี้เกียจผมง่วง ผมอยากนอนเล่นทำไม อืมดีมาก
อยู่ รีวิวต่ออย่ามาแลบลิ้น
คุณก็รีวิวดิ
แต่ผมรีวิวคนเดียวตอนนี้เขาเขาขี้เกียจรีวิว
เพราะคุณบิ๊กเขาเป็นคนชวน
เออ ก็ถ่ายด้วยกันเลย เมื่อกี้เขียวเลยวันนี้เฮ้ยอยู่มาไหม ตอนนี้ผมจำได้ว่าผมเคยจุ่มมาให้คุณเนี่ย
อะไร บอกไปก็เจิมบอกไปก็เจิมบอกไปก็เจิม
ใช่ไหม ไอไอไอตัวที่ผมขโมยหน้าห้องน้ำห้องน้ำเรียนมาอยู่ไหน
อีตัวนี้ไงไอหัวขาวเดี๋ยวคุณไปขโมยมาแต่มันหัวมันสีทอง
เออหัวมันสีทอง
ประเด็นก็คือผมมีตัว secret ด้วยไง นี่ secret เอาให้เขาดู
secret ครับ อุ้ยไม่เคยเห็นในใน Skibidi เลยนะอันนี้ตัวแรก
ป้อมแก้วขบวนสี่สามแปดหนึ่งผ่านแยกเทศบาล
อันนี้มันไม่เคยโผล่ปรากฏในเรื่องเลยนะ
เออและอันนี้โถส้วมเยี่ยว คือถุงเท้าหรือเปล่ารองเท้าหรือเปล่าไม่รู้คือว่าตัวตัวที่มันเกาะอยู่ก็จะเป็นได้
ผมเมื่อยผมขี้เกียจผมเป็นแม่ง
คุณนอนดิ
ทำไม ผมอยากนั่งมีอะไรปะ
คุณ เร็ว วันนี้พูดไม่ดีจังเลย
วันนี้จะไม่ค่อยพูดนะครับผม
เออ
คุณรีวิวของต่อสิ
นี่ ตัวนี้มันก็จะมาอยู่อยู่นานแล้วใช่ไหมที่เรารีวิวกัน
ใช่
มันอยู่ต้องนานแล้ว
ใช่
เออเราเล่นจนเบื่อแล้ว
คุณดีเคยชอบตัวนี้ถูกไหม
อืมผมเคยชอบ
เพราะอะไร
มันเก่งทั้งทั้งมันช่วย
มันเป็น
แล้วโดนสกุจิ นะครับ แล้ว
ใครๆเขาก็อยากได้ตัวนี้
นี่ตัวนี้โชว์กล้องหน่อยดิ
บอก
นี่ตัวนี้
รู้จักคนโสดนี่คุณอันนี้เป็นเซตเลยนะเดี๋ยวดูเท่ๆทั้งนั้นใช่ไหมคุณบิ๊ก
ใช่
เดี๋ยว ให้ดู
อันเนี้ยตัวตัวนี้
เฮ้ยผมสามหุ่นยนต์เนี่ย
อันนี้หุ่นยนต์มีหุ่นยนต์ด้วยนะ
ซ้ำ นั่นมันไซเลนเฮด
เออไอ้กลุ่มไซเลนเฮดนั่นแหละมันคือหุ่นเย็นเหมือนกันนะ
หุ่นเย็น
หุ่นเย็นอะไรล่ะหุ่นยนต์
ผมก็ผมได้ยินคุณพูดว่าหุ่นเย็น
นี่ สวยไหมครับ
นี่คุณเบคให้ดูไปดิสามนี่คนสดเนี่ยเอาให้ดูไปดิ
นี่ นี่นี่นี่
อุ้ย
นี่ตัวที่เขาชอบนะ ตัวตัวพวกนี้นะครับ ตัวไหนคุณชอบที่สุด
ยังไงก็ต้องเป็นตัวนี้
สรุปยาวมาชู นี่เขาชอบตัวนี้
คุณบิ๊กอะ
ผมชอบตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยผมชอบตัวเนี้ยมากๆกับ กับตัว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 เนี้ยผมชอบสองตัวเนี้ย ผมชอบสองตัวเนี้ยผมผมดูแล้วนะ และตัวนี้เป็นพระเอกในเรื่องใช่ไหม
พระเอกใช่พระเอก
ก็เราถ่ายหนังไปด้วยกัน
ที่เย็นแล้วไอเนี่ยมันได้เป็นพระเอก
แล้ว จีแมน
ไอตีอ่ะ
เจม
เอ้ยไอนี่ปากชมพูด้วยนะเนี่ยประเด็น
นี่ผมชอบตัวนี้มั่งผมสาม
ตัวนี้หน้าตาเหมือนคุณบิ๊ก
เฮ้ย ผมหน้าตาเหมือนไหมครับนี่
เหมือนมากเลยครับ
เหมือนตรงไหนเหรอ
เนี่ยคุณบิ๊กเขาชอบตัวนี้ในเรื่องมาก ใช่ไหมคุณบิ๊ก
ตอนแรกๆอ่ะผมชอบตัวเนี้ยผมผมชอบตัวเนี้ย พักหลังๆอ่ะผมก็ชอบ ตอนนี้ตอนนี้ผมก็มีสามตัวที่ผมชอบแล้วนะ นี่สามตัวที่ผมชอบเลย
แต่ว่าผมซ้ำต้องสามตัวไม่ใช่ถามคุณบิ๊กดูถูกไหมครับ
เออซ้ำซ้ำซ้ำ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
พวกซ้ำ
โคตรซ้ำเยอะเลย
เนี่ยไอตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เออมันไม่ได้ซ้ำมันเป็นเซตให้ซ้ำต้องสี่ตัว
ซ้ำเนี่ยซ้ำ
รู้ไหมว่าผมแอบ
เนี่ย
บอกคุณบิ๊กคุณบิ๊กบอกไปซิว่ามีกี่ตัว
อยู่ไหนวะกี่ตัวคุณบอกมาดิผมไม่ได้นับเลย
หกสิบสองตัวครับท่านผู้ชม
คุณนับแล้ว
อือหือผมไปบวกเลขมา
พักก่อนบวกเลขเก่ง
ผม ผมชอบผมผมเก่งคณิตไหมไม่ใช่ถามคุณบิ๊กดูว่าผมเก่ง
เก่งแต่สุดคูณไม่ได้สักรอบหนึ่งเลย
อืม
ผมผมเก่งคูณแต่ผมไม่เก่งหาร
ผมเก่งหารแล้ว
แต่ผมไม่เก่ง คุณมีปัญหาอะไรปะ
นี่ สกีบิดี้ขี่จาก นี่ขี่ชักโครกตัวนี้
เฮ้ย
ไปย่อเท้ามานี่
ผมผมจะมีอะไรมาบอกนะอันเนี้ยไอตัวตัวเนี้ยมันเจ็บขามันก็เลยขาหัก แล้วมันก็มีช็อตอยู่ มันก็นั่ง
ทุกคนผมว่าทุกคนนั้นต้องเจอรู้จักอันนี้ ทุกคนรู้จักไฟเฮดปะ
อืม Siren Head รู้จักเป้ารู้จักเป้า
ผมไปเจอมาแล้วเป็นหัวโต ลงไปคุณบิ๊กเอาไปให้รีวิวด้วย
นี่หัวโต สองตัวหัวโต กับตัวนี้หัวโตด้วย หัวโต
มีหลายตัวเลยนะครับผม
หัว ตัว
อันนี้กระต่าย
โอ้โหหัวโตมาสี่ตัว
เดี๋ยวยังมีหัวอันนี้อะไรวะ นี่ไงยังมีพวกนี้อีกนี่หัวตันไกก็มี
นี่ข้างหลัง โอ้โห
นี่ก็มีนี่ก็มี
โจโห
โอ้
เยอะแยะ
โคตรเยอะเฮ้ยมีนี่อีกมีนี่อีก
เลย โอ้ หัวสีชมพูเลย
ผมไปสั่งผมจำได้เลยผมสั่งอันนี้มามันดูแดงใช่ปะแต่พอมา
นี่เห็นไหมข้างหลัง หัวกันไกล
โอ้โห ชมพู
ชมพูเลย
ไอ้นี่นี่นี่ไอ้นี่นี่ทีเด่นเลย
ที่เด่นเลย โอ้ยเมื่อยแล้ว
คือประเด็นก็คือนี่ คุณว่าคุณคุณบิ๊กจะทำให้คลิปยาวหรือสั้นดี
ยาวดีกว่าเพราะเราต้องเล่านาน
เดี๋ยวคุณจะรีวิวหมดเนาะหยอวันเดียวอะผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ
ตรวจลอตเตอรี่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อย
บางอาจจะ คุณบิ๊กเขาจำไม่ได้หรอกครับผมเคยรีวิวไปแล้ว คุณบิ๊กไม่รู้หรอกใช่ไหม รู้ รู้หรอก
แต่รีวิวตัวใหม่ตัวนี้ก็มานะ ในที่สุ่มมาได้
ไอ้นี่ไอ้นี่มันโดนไอ้นี่ฆ่าไป
นายอย่าย้ำกับหม่องเห็น
ทุกคนต้องรู้จักตัวนี้ ฟิกเกอร์ย้ำกระหม่องมาแล้วครับ อีเจ
เออ
เฮ้ยประเด็นก็คือเอ้ยมีไอ้นี่อีกตัวหุ่นหัวโตน
มัน Siren Head แล้วน่ะ
อือหือ
Siren Head ของแม่
คุณจะคุณอยากให้เท้าสกีบิดี้กับคาเมล่าผสมกันคุณว่าหน้าตาเป็นแบบไหน
ฮะ
นี่ครับผม
โอ้ my god อันเนี้ย อันเนี้ย มันมีมันมีอันอันนี้ด้วย ฮีโร่บาย นี่ฮีโร่บาย ฮีโร่บายเลยตับ
มันสับมันจะไม่มันจะซ้ำนะครับแต่ว่ามันต่างกันที่ข้างหลัง
นี
ของผม่อ่ะมันยังไม่หายแต่ของคุณบิ๊กอะหายแล้ว
มันหายไปแล้วของคุณนั่นแหละคุณทำหาย
ใช่ไงมันหยุด
อืม
คุณรู้จัก
ตัวอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะไม่ใช่มียำกระหม่อม
คุณรู้จักพอแมยูปะ
เอ อ
นี่อันนี้สกิบิดี้อ่ะเฮ้ยดูนี่ผมว่าผมอ่ะมีทีวีบูแมนเลยนะ นี่แต่งงานกัน
เออ
แต่คุณบิ๊กนี่ไง
คนบ้า
สองคนนี้แต่งงานกันนี่
ไหนตัวไหนแต่งงาน
บึมบึมเลยบึมบึม
มาเร็ว เมื่อกี้อยากรู้ไหมครับมีอะไรให้เดา ชุด
อันนี้แต่งงานกัน
ปื๊ด
อันนี้แต่งงานกันแล้วมันจะแต่ง
ไททัน คอมเมนต์
แต่งงานกันแล้วนะคะท่านผู้ชม
สปีกเกอร์ไททันสปีกเกอร์มาแล้ว
เฮ้ยคุณ คุณว่าไอ้นี่มันผมทองฟันเหลืองฟันทองอยู่ว่าผมเหลืองกันแน่วะตัวเนี้ย ผมเหลืองฟัน
<laughs> โอ้ย
เหลือง ฟันเหลืองหรือฟันทอง
ฟันเหลือง
ฟันทองมั้ง
<laughs> ผมฟันเหลืองไหมวันนี้ ขาวปี้
คือ
ทุกคน
ผมอะ
ให้ไททันชูยิงฟันดิ โอ้ ขาวปิ้งเลย <laughs> วันหักมันผมเลย และตอนนี้ก็มีเลย
มันมองไม่เห็นกล้อง
และ
นั่นแหละ
หนวด
จบ
หนวดหนวดคือ เหมือนทำมาสมจริงอ่ะหนวดอ่ะ
แต่ประเด็นก็คืออะไรรู้ปะ
ใช้เมจิก
ประเด็นคืออะไรรู้ปะ มันมีได้ไงก่อน
อะไรอะ
บอกมาซะดีๆตุ่มตรงนี้มีได้ไงก่อน
ยุงกัด
โดนใครกัดเนี่ย
เนี่ยตุ่มตรงแน่ตุ่มข้างหลังเนี่ยเห็นไหม พอผมโชว์แล้ว
มันไม่ได้กลัวไม่ได้กด
เอ้ยกล้องอย่าเบลอดิ กล้องมันเบลอ
คุณอย่าเอานิ้วไปใกล้ๆมากเฟ่ คุณก็โชว์แบบเนี้ย ตายไปล่ะ
นี่มีตุ่มเลย
คุณเห็นหน้าผมแค่นิดเดียว เพราะผมอ่ะ ไม่ได้โดนด่าหรอกนะแต่ผมอ่ะเบียด
ก็คุณก็มานั่งตรงนี้คุณก็จะไม่บี
เฮ้ยคุณมิกเขาถือมีดเหรอนี่ไง
ถือมีดสองมือแล้วก็ไปสู้ เดี๋ยวเราขอจบจบคลิปไปครั้งที่นี้ครับ บ๊ายบาย